ฮัลโหลครับพี่เอล
ครับได้ยินไหมครับ
ครับคือผมอยากรู้ไงว่าทำไมถึงไม่ค่อยชอบผมเหรอ
ผมเป็นลูกสาวแค่สามคน ผมพูดสั้นๆเลยนะ
ครับ
ผมไม่อยากให้เขาเสียใจ
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one.
ดีครับน้องฟอร์ด
พวกแกเป็นอะไรกันทำไมนิ่ง ไปทำอะไรกันหรือไง
คือเวลาผู้ใหญ่คุยโทรศัพท์ผมถูกสอนมาว่าต้องเงียบอะครับ
มีอะไรจะคุย อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพชรมีอะไรอยากจะคุยกับป้าหรือเปล่า
เออ
ดูอึดอัด ไปเคลียร์กันไหม
ผมเหรอผมไม่ค่อยอึดอัดนะแต่ก็มีอยากจะคุยเหมือนกันครับ
ใช่เหรอ อ่ะคุยได้นะ
อะไรอยากขอลูกสาวเขาเหรอ
ไม่เอ้ย
อะไรแกเป็นเพื่อนกันจะมาขอคุย
ไม่ขอเป็นเพื่อนไงขอเป็นเพื่อน เออ ร้อน
ไม่
ขอเป็นเพื่อน
ตัว
มันไม่ได้เกี่ยวเลยไอ้ไว้เขาวหลังไม่ให้มาด้วยแล้วนะ
ขอเป็นเพื่อน
เดี๋ยวให้ไปเล่นบาร์บี้บ้านครัว
ครู
จะคุยใช่ไหมครับมาไหนมา
เอาไว้คุยกันสองคนเหรอคะเดี๋ยวนะมา
รีบ
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่เอลครับ ฮัลโหลครับพี่เอล
ครับได้ยินไหมครับ
ครับคือ
ครับ
มันมีคนแอบฟังด้วยอะ
เปิดวิปเปอร์ไม่ได้ได้ยิน
โอเคได้ครับคือผมอะอยากรู้ไงว่าทำไมถึงไม่ค่อยชอบผมเหรอ
เอาจริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาจริงๆครับ
ทำไมผมต้องไม่ชอบล่ะ ถูกไหมอันนี้ต้องคิด คิดอย่างแรกก่อนเลย
ใช่ๆผมว่ามันไม่มีเหตุผลนะไงครับ
ใช่ใช่ แล้วทำไมถึงคิดว่าผมไม่ชอบครับ
คือเพราะว่าเหมือนตอนนั้นอ่ะด้วงบอกผมว่า คือเขาบอกผมว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเจอผมอ่ะเหมือนพี่อ่ะสั่งให้ไอ้บ๊อบอ่ะแทงผมเลย
มันเป็นการสื่อสารที่ ผิดพลาดนะกับด้วง
หมายถึงคือด้วงเขาสื่อสารผิดเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ผมเข้าใจครับเขาไม่เคยสื่อสารถูกอยู่แล้วครับ
ใช่
แล้วก็แปลว่าพี่เอลก็ไม่ได้เกลียดผมนี่ถูกไหมเพราะมันไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิครับผมถึงถามว่าทำไมถึงคิดว่าผมเกลียดล่ะ
อ๋อมันคือการสื่อสารที่ผิดพลาดใช่ไหมครับ
เขาเรียกว่ามันเป็น คือมันมีเด็กคนหนึ่งคือ มันพยายามโลกตลอดเวลา
อ๋อผมเข้าใจครับ
อืม ผมเลยต้องจัดการนิดนึงเพื่อให้เขารู้สึกว่า มันไม่ควรมีอะไรปิดบังแล้วก็มันไม่น่าจะปิดบังไง
ผมก็ว่ามันไม่ได้มีอะไรปิดบังนะครับ
ใช่ครับตัวมีพิรุธหรือจะมีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไร
คนนั้นคือใครนะทำไมเขาถึงทำตัวมีพิรุธผมไม่เข้าใจ
ใช่ครับ ทำเองด้วยนะ แต่ผมต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนว่า ผมมีลูกสาวแค่3 คน
ครับ
ไอ้เนี่ยไอ้คนเนี้ย ผมพูดสั้นๆเลยนะ
ครับ
ผมไม่อยากให้เขาเสียใจ
แต่ผมว่าการเป็นเพื่อนผมเขาก็ไม่น่าจะมีอะไรให้เสียใจนะครับ
นั่นแหละผมถึงบอกครับ เพราะฉะนั้น ผมฝากด้วยแล้วกันเวลาไปเล่นด้วยกันนะครับ
อ๋อได้ครับ <laughs>
แต่ที่ผมบอกผมไม่เคยเกลียดเลยนะ แต่ผมก็ไม่ได้เคยโกรธอะไรด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรกัน
ครับครับ ใช่ครับ เอ้ยขอบคุณที่เป็นดวงครับวันวิสา
ก็ตามภาษาคนเป็นพ่อครับต้องมีอาจจะมีห่วงบ้าง
ครับครับผมเข้าใจครับก็ เอางี้ดีกว่าผมรับปากแล้วกันว่าผมจะไม่ทำให้เขาเสียใจ ในฐานะเพื่อนครับ
นั่นแหละครับ แค่นั้นแหละครับ
ครับ
ผมก็ต้องการแค่นี้แหละ
<laughs>
โอเคไหมครับสบายใจขึ้นไหม
โอเคครับสบายใจครับ แต่คือผมอ่ะไม่ได้แบบเหมือน จะใช้คำว่าอึดอัดก็ไม่ได้อะครับเพราะว่าผมไม่ได้อึดอัดอะไรอยู่แล้วอะ
ก็ดีแล้วครับมีอะไรก็ถามได้
ครับแต่ตอนนี้ผมเริ่มอึดอัดแล้วครับ
ใช่ผมรู้สึกว่ามันแน่นๆอย่างไม่รู้ตรงนี้
นั่นดิ
ไอ้นี่เป็นอะไรอะ เจ๊เจ๊หยุดเต้น
มันอยู่ตรงไหนผมจะไม่เป็น ผมอยู่ไหน
มีอะไรถามอีกไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับผมสบายใจแล้วครับตอนนี้
ไปถึงไอ้ข้างหลังนี่ครับมีอะไรถามไหม
อืม ไม่มีครับ
โอเคงั้นฉันขอพูดสรุปให้ฟังได้ไหมว่าตอนนี้คือทุกคนไม่มีอะไรติดใจกันแล้วนะ
ครับ
ถ้า ไว้จะไปเล่นกับด้วงก็คือเพื่อนไป <laughs> ถ้าเพชรจะไปเล่นกับด้วงก็เหมือนเพื่อนไปเล่นกัน
อ่า
ไว้จะไปเล่นกับด้วงก็เหมือนเพื่อนไปเล่นกันก็คนคือเพื่อนกันถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้น มันก็คือเพื่อน
อืม
อืม
ถูกครับ
ก็จงไปเล่นกัน ให้สนุกตามประสาเด็กโอเคไหม
เพชรเอาเบเบดมาสิ
<laughs> โอ้ย <coughs>
สนใจจะเอาบิงซูไปเล่นได้ไหมครับ
ได้ครับไปด้วยกันเลยเนี่ย
แล้วจะปวดหัวนะเอานี้ไปด้วย
<laughs>
อืม
ว่าแต่ผมเท่ไหมครับพี่เอล หมายถึงการแต่งตัว
ได้อยู่นะครับ เหมือนหมอปลาเลยครับจริงๆอะ
เพลียผม ผมเพลีย จะอ้วกอย่างเงี้ยเหรอ ตลกอีไว้อีไว้โอ้ ดื้อจริง มีอะไรก็ปรึกษาได้นะ
ได้ครับ
น้อง
อืม
เพชร ถ้าเกิดแบบทะเลาะกันก็มาหาพี่เอลก็ได้ หาพี่เอวาไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่เอวา spoil มีแต่ความ spoil แล้วก็
คือผมว่าผมสองคนไม่น่าจะมีอะไรให้ทะเลาะกันเลยนะ
spoil
ดู เออจริงๆนะอันเนี้ย
อืม
ใช่เหรอ
เออส่วนเรื่องเจ้าบ๊อบเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้อันนี้ผม แค่จะขู่เจ้าด้วงเฉยๆแต่บ๊อบยังทำจริง
อ๋อ
เหตุการณ์โศกนาฏกรรมวันนั้น ไอหัวเงาะนั่นมันก็ เลวเหลือเกิน
จะใช้คำว่าเลว ใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
โอ๊ย spoil รูปเพื่อ
อื อ
ไม่ครับบ๊อบมันเป็นคนไม่มีหัวใจครับ
ที่อย่างเงี้ย
รับไรรักอ่ะ
<chuckles>
นั่นแหละก็อย่าถือโทษโกรธกันเลยนะ
ครับผมไม่โกรธมันหรอก
โอเค
แต่ว่างๆพี่เอวาต้องพาไอ้บ๊อบมันไปหาหมอบ้างนะ
ทำไมอ่ะ
พี่เอวาไม่รู้เหรอครับเนี่ยว่าลูกพี่เอวาเป็นโรคอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะไม่เคยบอกเลยอ่ะ
เขาไม่บอกพี่เหรอครับ
เฮ้อ
มันเป็นไบโพล่านะครับ
เป็นหนักด้วย
อ๋ออันนั้นปกติ
คือ
อันนั้นไม่ใช่โรค
พี่สังเกตไหมอะว่าบางวันเขาก็ดีบางวันมันก็ร้ายอะนั่นแหละ
อันนั้นเรื่องปกติ
จริงๆ
อันนั้นมันเป็นเขาเรียกอะไรบุคลิกส่วนตัว
อันนั้นเรื่องปกติ
<laughs>
อันนั้นไม่เรียกว่าโรคค่ะ โอเคไม่เป็นไร
ผมแนะนำจิตแพทย์คนหนึ่งครับชื่อเด่นชัยครับ
อ๋อ จะไหวเหรอคะจะซัดหมอเอาอะดิ
<laughs>
แบบคุณอยู่มัน
แล้วผมว่าผมรักษาได้นะ
ใช่เหรอพี่เอล ตกปลาหรือทำอะไรดีวะเนี่ยตกปลาดีกว่า
ครับ โอเคพี่ฝากใจเด็ด35เดี๋ยวพี่เอาตังค์ไว้ให้50ใช่ไหม ไปปล่อยเด็กไปเล่นเล่นกันเถอะเล่นกันเถอะปะ
รออะไรไปพากันเล่นไป
ปะกมาจะกลับสภาก่อน
ทำงานดังก็เปลี่ยนชุดนะออกเวร
ได้วันนี้ตกปลาครับป๊า เดี๋ยวเอาซูไปด้วย
โอเคถ้าตกปลาก็ใส่ชุดไปด้วย
อือใส่ชุดโอเคใส่ชุดนี้
ได้จะไม่มีใครปล้น
ครับผม ป๊าป๊า
ไป
ว่าไง
ที่ป๊าป๊าพูดถึงคือใครเลิกลากเหรอคะ
อืม
ฮะบอกมาสิ
ไม่รู้ตัวเหรอ
ทำไงให้มันไม่เลิกลากเหรอคะ
แต่ต้องทำอะไรเลยก็ทำตัวปกติอะ
ปกติ
เห็นทั้งสี่ไปเลยเนี่ย
อืม
เฮ้ย มีฮอนด้าด้วย
เฮ้ยเก็บรถก่อนทางนั้น
จะเห็นหน้า ไอ้
เฟี้ยว
เพื่ออะไร
โคตรเฟี้ยวเร็วไม่เป็น
ป๊านี่
เห็นหน้าแล้วหอบทำไมก็ไม่รู้
มันบาปักเหรอ
<laughs> ปิ๊งปิ๊งนะ